ปลูกตอนนี้ยังทันไหม
อืม
เยอะมากเดี๋ยวก็ล้นตลาดอีกหรอกอันนั้นสำหรับคนที่มองอะไรเล็กๆนะครับแต่ผมบอกเลยว่าประเทศไทยมันเล็กนิดเดียวพี่เอาโกโก้ไปแซมนะผมบอกว่าตอนนี้เรามีพืชหลักอยู่5ตัว ยางพาราก็ยังทำได้อยู่อ้อยก็ยังมีอยู่มันสำปะหลังยังมีอยู่ข้าวโพดยังมีอยู่ทุเรียนก็ยังมีอยู่
อืม
โกโก้เป็นพืชตัวที่6ยังมีข้าวอีกประเทศไทยมันเล็กมากถ้าเทียบกำลังการบริโภค
ความบริโภคของคนทั้งโลก
โอ้โหมหาศาลปลูกทุกพื้นที่ยังไม่พอเสิร์ฟเลยพี่ดังนั้นแล้วเนี่ยปลูกโกโก้ตอนนี้ทันไหมเหลือเฟือถมเถ
อืม
และยังเก็บเกี่ยวได้อีกอย่างน้อยๆนะผมบอกเลยว่าเป็นทศวรรษ แล้วจะไม่มีการลดการกินช็อกโกแลตและก็โกโก้เด็ดขาด
อ๋อแน่นอนอันนี้ ผู้บริโภคลดลงคงไม่มี
ไม่มีมีแต่เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ก็คือ ด้วยความที่แบบว่าโลกใบนี้มันนิยมกินช็อกโกแลตจนแบบว่า คือต้องแบบว่าคิดค้นคือมันมีช็อกโกแลตปลอมด้วยตอนนี้ คือเพื่อทำให้ทดแทนช็อกโกแลตนะครับเริ่มเอาข้าวโพด เขาเรียก corn fructose กับมันสำปะหลัง
อืม
เรียกอะไรนะ เอทานอลนะ
อืม
พี่คือเอาความหวานจากมันสำปะหลังเอาความหวานจากข้าวโพดมาทำเป็นโกโก้ปลอม
ลอง
อันนี้คือขนาดทำปลอมยังไม่พอเลยพี่ <laughs> คือตอนนี้โลกเราก็มีอยู่แค่เนี้ยแล้วประเทศที่เพาะปลูกได้จริงๆในโลกใบนี้นะครับก็มีประมาณแค่22ประเทศเองที่ปลูกไอ้ลูกนี้แหละลูกโกโก้ได้คือมันจะมีเรื่องของอุณหภูมิโกโก้มันเป็นพืชที่ต้องการความร้อนชื้นไง ดังนั้นเนี่ย เหมาะสมที่สุดก็คือ เส้นสูงสุดของเราก็คือประเทศไทยปลูกได้แต่ว่าเหนือขึ้นไปมากๆมันจะมีเรื่องของความหนาวพอหนาวลูกโกโก้จะเล็กคือ
ปลูกได้ อืม
ลูกโกโก้สายพันธุ์ชุมพรปลูกทางภาคใต้ลูกใหญ่ใช่ไหมใครเวลาดูโอ้โหทำไมลูกมันบึ้มบึ้มแต่พอไปอยู่เชียงใหม่
ลูกใหญ่
ต้องที่ความสูงระดับน้ำทะเลด้วยนะพี่ หรือว่าทางภาคอีสานตอนบน มันจะลูกเล็กเพราะว่ามันหนาว
อืม
แต่ถ้าใครคุมความชื้นได้คุมอากาศได้คุมแสงได้โตหมดครับอันนี้คือความพิเศษของพืชตัวนี้
โตหมด
ตอนนี้คือ ผมบอกเลยว่าไม่น่ากลัวนะโกโก้อยู่ที่ ตอนนี้ใครปลูกก็ได้เลย
มีโรงงานเกิดขึ้นในประเทศไทยหลายโรง
ครับ ครับตอนนี้โรงงานหลักๆเลยมี5โรงนะผมไล่ให้ฟังก็จะมีชิโนไทยโกโก้โปรดักต์นะครับ ชิโนไทยกับบริษัทชินกวางแล้วก็บริษัท โกโก้ไทย มีบริษัท ของนครศรีธรรมราชไม่ลืมชื่อของพี่สรวิทย์อีกบริษัทหนึ่งแล้วก็ที่สตูล แล้วก็มีของดรีม ดีมโกโก้อีก
อืม
ครับนี่เนี่ยนับมือก็ประมาณ5โรงงานแล้ว แล้วโรงงานที่มาลงนี่คือมีทุนกันหลัก100 ล้านอัพหมดแต่ของซินกวางเนี่ยของจีนเนี่ยมาตั้ง3โรงนะพี่
สามโรง
3โรงโอ้โหตอนนี้คือเอาโกโก้นำเข้าจากคือของเรามันใกล้ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเขาก็นำเข้าทำไมไปอยู่ทางโซนโน้นล่ะเพราะตอนนี้เม็ดแห้งบ้านเรามันมีน้อย
อืม มีน้อย
เขาก็เลยต้องนำเข้าอยู่ก็คือเครื่องจักรลงมาแล้ว 2,000 ล้านอ่ะต้องเดินเครื่องนะครับ
เดินขึ้น
ไม่เดินเครื่องนี่ขาดทุนนะเขาต้องเดินเครื่องแต่แล้วตอนนี้คือพอเดินเครื่องปุ๊บของไม่พอเม็ดแห้งไม่พอราคาก็ดีดขึ้น
ใช่
จะเป็นแบบนี้ไปอีกอย่างน้อย 3-5 ปีเพราะโกโก้ใช้เวลาปลูก3ปีนะครับแต่ว่าบางคนเขาก็สามารถปลูกภายในเหมือนของผมเนี่ยผมก็จะมีต้นโกโก้หลายไซส์ ถ้าเอาตั้งแต่เป็นหน่อไปเลยก็ประมาณ3ปี ถ้าต้นขนาด1ฟุตก็ประมาณ2ปีครึ่ง
2 ปีครึ่ง
ถ้าเอาต้นไซส์มาตรฐานผมก็คือ6เดือน
6 เดือน
ก็ประมาณปี8 เดือน
ปี 8 เดือน
ถ้าเอาต้น1ปีไปก็ปีเดียวนะครับพร้อมปลูกเลยดังนั้นเนี่ยปลูกโกโก้ตอนนี้ยังทันไหมผมบอกเลยว่าเหลือเฟือ แล้วก็ อย่าเอาสมองไปคิดในทางลบเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยพืชอาหารมันกินกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ววันนี้
ใช่
โกโก้10ปีเนี่ยยังไม่เพียงพอเหรอที่พิสูจน์ว่ามันมีคนกินจริงๆมีคนซื้อจริงแล้วคนที่เขาซื้อเขาขายเขาเอามาขายทุกวันเนี่ยเขาก็เชื่อไปแล้วว่าเอ้ยมันขายได้แล้วผมก็ยังยืนอยู่ในธุรกิจนี้นะครับ
ใครจะกล้าไปแปรรูปเองก็ไม่ยาก
ไม่ยาก
ไม่ยากนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้คือคุณต้องมีแบรนด์เหมือนพีโก้เนี่ยเราเดินทางเราเดินมาในเส้นทางเนี่ยมากกว่า10ปี วันนี้เนี่ย เคลียร์ไปเลยว่าใครที่มีโกโก้วันนี้เป็นคนที่โชคดีนะครับ
โชคดี โชคดีจริงๆฮะ
เป็นคนโชคดี
เห็นราคาตอนนี้พุ่งผมเองก็ตกใจนะฮะ
<laughs> ตอนนี้ลูกสดก็เฉลี่ย
แรงมาก
15-20 บาทพี่ ไม่ต้องกลัวคือขอให้คุณมีแล้ววันนี้ข้อดีคือ
ใช่
พื้นที่ไหนที่ยังไม่มีรถเข้าไปนะครับให้ไปติดต่อไปรษณีย์ นะครับมันจะมีการส่งไปตู้โลแล้วก็ คือหมดปัญหาเรื่องของไม่มีที่ขายแล้วคือพี่แค่พิมพ์ว่าสมมติว่าพี่อยู่วันนี้ผมยังมีบ้างที่เขาแบบไม่หาข้อมูลใหม่ อยู่โซนชัยภูมิโซน ภูเรืออะไรเงี้ยนะที่เขาปลูกแล้วเขาบอกว่าเนี่ยยังปลูกไม่มีที่ขายอยู่ขอนแก่นผมบอกว่าพี่เอาใหม่นะพี่เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์ว่า รับซื้อโกโก้ในจังหวัดของท่าน
อ่า
ผมเชื่อว่ามีคน
มี
ไปซื้อแน่นอนนะครับเพราะวันนี้มีรถไปรับซื้อถึงที่ถึงสวนเลย
เยอะเยอะตอนนี้นะเห็นถ้าเราเห็นมีคน
เยอะมาก ตอนนี้ ขอให้คุณมีลูกโกโก้เขาไปซื้อถึงบ้านเลย
เยอะมาก ใช่
นะครับอันนี้คือยุคใหม่แล้วช่วยเปลี่ยนความคิดใหม่ภาพเดิมๆลบทิ้งเลยตอนนี้โกโก้บูมแรง ก็ที่เปิดคลิปไปมาแรงแซงมะละกอ
<laughs>
ทำไมถึงต้องไปพูดถึงมะละกอพี่ต่าย <laughs> มันแซงยังไง
น่าตกใจนะจากราคาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยออกจากสวนนี่ถึง50ตอนนี้นี่ร่วงแบบ
อ๋อ เหลือ50เหมือนกันแต่ว่า
อย่าพูดเลย
50ตังค์
อย่าพูดเลย
งงมาก งงมากเลยก็
แต่แน่ๆโกโก้ต่างคือมะละกอเนี่ย สุกแล้วต้องรีบขายแต่โกโก้ไม่ใช่นะ
สุกแล้ว ไม่ต้องครับโกโก้สุกแล้วก็รอได้
รอได้
สุกรอได้แล้วก็
ทำแห้งได้
เมล็ดแห้งนี้คือราคานี้บวกเป็น10 เท่าเลยสำหรับคนที่ทำเมล็ดแห้ง
ใช่ เราทำโรงเองตากแห้งรอไว้ขายตอนแพงก็ยังได้
ครับ ใช่ครับอันนี้แล้วก็
นี่คือโกโก้
ที่พีโก้คาเฟ่นะครับก็ยังเป็นจุดเรียนรู้นะพี่ก็ยังเหมือนเดิมนะ
ครับ
สามารถมาเรียนรู้ได้แล้วก็เราก็ขยายเป็น รับสมาชิกวิสาหกิจนะครับ
ใครที่กำลังเลงและสนใจก็มาศึกษาให้มั่นใจได้ มาดูได้
คือ เราเปิดจนร้านเก่าแล้วแหละตอนนี้นะ <laughs> คือเปิดจนร้านเก่าแล้ว
มาดูกันให้มั่นใจได้
หลายคนก็ยังคือเรายังเชื่อเรื่องเมื่อวานอยู่วันนี้ต้องพัฒนาไปสู่ในจุดๆใหม่แล้วครับก็คือต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วก็ต้องดูว่าโลกมันไปถึงไหนไปทำอะไรกันแล้วนะครับเราจะไปดาวอังคารกันแล้วพี่แต่เรายังมากลัวว่าปลูกโกโก้ไม่มีที่ขายอยู่เลยบางคนยังรู้สึกเหมือนเดิมแต่ตอนนี้เนี่ยที่ซื้อมันเยอะเกินไป
เยอะเยอะ
นะครับส่วนเกษตรกรที่เคยปลูกแล้วโค่นทิ้งก็ต้องกลับมาปลูกใหม่
เยอะมาก
คือเป็นอย่างเงี้ยเป็นวัฏจักรผมก็เลยบอกว่า โกโก้จริงๆแล้วปลูกแล้วก็ให้แน่วแน่นะครับผมเองอยู่ในธุรกิจโกโก้มาเข้าปีที่10เนี่ยผมคงไม่เปลี่ยนอาชีพง่ายๆหรอกนะครับแล้วก็ความยั่งยืนของโกโก้คือ10ปีมาเนี่ย มันตอบโจทย์ชีวิตผมได้แล้วว่า โกโก้ยั่งยืนนะครับแล้วก็เป็นพืชที่เป็นสากลมากๆคือกินกันทั้งโลกถ้ากินได้ขนาดนี้
ใช่ กินตั้งแต่เด็กยันแก่
โอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จผมว่า มันหาทางไม่เจอนะ ตอนนี้คือ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เรามาในจุดที่ใช้คำว่าสำเร็จแล้วนะครับ
ใช่
คือวันนี้เนี่ย พอเรามาทำถึงจุดนี้เนี่ยก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าโกโก้มันโตจริงๆแล้วก็เติบโตใน10ปีเนี่ยผมมีทุกอย่างได้เพราะว่าโกโก้ฉะนั้นแล้ว
โดยเฉพาะ
ซื่อสัตย์กับพืชตัวนี้
นี่ยังไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
แรง
แรงมาก
แรงมาก
ตอนนี้ก็ยังแรงไม่หยุดนะครับตอนนี้ก็คือปัญหาเรื่องของต้นพันธุ์นะครับพอเรามีกระแสการปลูกว่าอีกรอบนึงก็คือต้นพันธุ์ตอนนี้ก็คือขาดตลาดนะครับแต่ของผมก็พยายาม
ครับแรงไม่หยุด
กระจายต้นพันธุ์ให้มากที่สุดตอนนี้คือทุกพื้นที่ปลูกตรงไหนก็ขายได้ตรงนั้นนะครับ มีจุดรับซื้อทุกจังหวัดนะผมว่าเกือบทุกจังหวัดน่าจะครบน่าจะครบ
ครับเยอะเยอะตอนนี้เห็นในกลุ่มต่างๆก็เยอะเยอะ
ตอนนี้เกษตรกรไม่น่าจะกังวลแล้วพี่
ใช่
เรื่องไม่น่าจะกังวลแล้วคือกังวลว่าคุณมีลูกมาขายหรือเปล่า
ใช่
นะอันนี้คือสิ่งที่เกษตรกรน่ากังวลนะครับเติมคือตอนนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสทำสวนทุเรียนเพิ่มเติมด้วยแต่ว่าสวนของผมเนี่ยคือเป็นสวนทุเรียนผสมผสาน
แซมโกโก้
ที่ ปลูกโกโก้แซมกับทุเรียนนะครับใครที่สนใจอยากจะมาศึกษาดูงานเราก็ยินดีต้อนรับนะครับติดต่อผมโดยตรงนะครับเบอร์ 0656655661
อยากจะเห็นจริงๆว่าเป็นยังไงก็มาดูได้
ครับ
นะ
อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรคาเฟ่พีโก้อยู่ใกล้กับถนนเอเชียที่1หาง่าย
ก่อนถึงโรงพยาบาลหลังสวนนิดเดียว
ใช่ใช่ก่อนถึงโรงพยาบาลหลังสวน50
นะ
เมตรนะครับ
ถ้าขึ้นมาก็พอถึงสามแยกประตูนะ
ครับ
เตรียมเล็งไว้เลยป้ายทางซ้ายอยู่ทางซ้ายใช่ไหมฮะใหญ่ๆจะเห็นบอกทางนะ
อยู่ทางซ้ายมือ สีเหลืองๆนะครับเป็นสีเหลืองๆวันนี้ก็
ถ้า
หอมปากหอมคอ
ลงมาจากกรุงเทพขอถึงสามแยกวัดโต๊ะก็ยูเทิร์นกลับมานิดนึง
ต้องยูเทิร์น ต้อง นิดนึง นิดเดียว
นะ
นะครับ
มานะให้เห็นนะ
วันนี้
ว่าเป็นยังไง
หายสงสัยหายคิดถึงนะครับป๊อปกับพี่ต่ายหรือว่าอาจารย์ต่ายอาจารย์ป๊อปนะครับก็จะต้อง
ครับ
มา brother กันแบบนี้นะครับ
ครับมีโอกาส
มีโอกาสพูดคุยกัน
ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะว่าตอนนี้วงการโกโก้เป็นยังไงแต่ตอนนี้มาแรงจริงๆนะแต่มาแรงแล้วเนี่ยใครอยากจะรู้จริงก็มาศึกษา
ครับ ครับผม ครับ
นะมาดูก่อนได้นะครับ
<laughs> โอเค
เดี๋ยววันนี้เราก็โอเค
ลาไปก่อนครับพี่ต่ายขอบคุณมากนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ